สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ ถึงบ้านแล้วเรียบร้อย มาดูผลงานทั้งหมดกัน อันนี้นะครับ หางกระดกสภาพสวยที่บอก นะ เห็นไหมฮะสวยมากๆเลยนะ นะ ตรงข้างเขาจะตัดชิดนิดนึงนะนิดเดียวนะ ไม่สังเกตก็มองไม่ออกหรอก นะ แต่ว่าผมจะแจ้งเพื่อความสบายใจ นะ ผิวฟอร์มก็ระดับสวยๆก็ห้าพันเปิดห้าพันนะ นะห้าพันสามองค์หนึ่งก็ฟอร์มใกล้เคียงกันแต่องค์เนี้ยเห็นไหมฮะเขาจะตัดข้างชิดหน่อยหนึ่ง ราคาก็จะเบากว่าเยอะนะ แบบนี้ก็สามพันกว่าบาทไม่ถึงสี่พัน นะแต่จริงๆฟอร์มพระแบบนี้ก็สี่พันกว่าถึงห้าพันกว่านะ นะอันนี้ก็ผมซื้อได้ไม่แพง อันนี้เห็นไหมฮะเสือเพ่นน้อยปีสองหนึ่ง เนื้อทองแดงรมดำจะขึ้นลุงอันนี้บล็อกนวะ นะฮะบล็อกนวะนะครับพี่ๆจะเห็น ตรงข้างยันนะแผ่นดินไหม นะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเนี่ยยันนะแผ่นดิน นะฮะข้างยอดยันมันจะมีขีดเล็กๆอยู่เขาเรียกว่าบล็อกนวะ นี่นะลุงๆแบบนี้นะ ปกติบล็อกนวะลุงๆก็นะต้องเปิดยี่ห้าสามสิบนะ องค์นี้ผมซื้อได้ไม่ถึงสองพันนะครับซื้อได้มาพันกว่าบาทไม่ถึงสองพัน นะก็จะแบ่งปันไหลต่อได้ นี่ครับอีกเหรียญหนึ่งบัวใหญ่ที่บอกเห็นไหมเขาจะมีผิวลมมันปูเดิมๆแดงๆลุงๆตามซอกอยู่นะครับเห็นไหมฮะไม่ได้ขี้เหร่เลยพระไม่ผ่านการใช้งาน นะแต่ผมซื้อมาได้แค่พันสามอันนี้ผมน่าจะแบ่งปัน พันห้าห้าสิบได้นะจริงๆมันต้องพันเจ็ดพันแปด ว่าจะขอสักพันห้าห้าสิบนะน่าจะไม่แพง นะฮะนี่นะครับ หลวงพ่อทองอยู่หนึ่งเก้าหลังเสือสภาพสวยมาก อันนี้ก็ลืมราคาทั่วไปไปได้เลยนะครับลืมราคาทั่วไปไปได้เลยก็จะแพงกว่าทั่วไปอีกหน่อยนึง นะแต่มันสวยกว่าทั่วไปมากนะครับแบบนี้ก็ข้ามพันไปเลยนะครับพันกว่าบาทไปเลย นะครับนี่ครับคุกเข่าสามชายยาวเห็นไหมครับยาวปัดเลย จมูกไม่เปิดปลายเข่าไม่เปิดองค์นี้เต็มสมบูรณ์อันนี้ก็สองพันกว่าบาท นะครับ นี่ นะฮะบัวเล็กที่มันมาพร้อมกับหางกระดกองค์นี้ นี่ที่มาคู่กันที่ผมบอก แต่องค์นี้เป็นถ้าสวยๆถ้าผิวแบบนี้แล้วผิวเดิมมันจะอยู่ประมาณพันกว่าบาท พันสามพันห้าพันเจ็ดแล้วแต่จะเปิดแต่องค์นี้มันเป็นผิวไม่เดิมนะครับ จมูกแตะปลายแล้วผมดูว่าพระมันทำผิวใหม่มันซื้อมาคู่กันเขาไม่ขายแยก นะแต่ไม่เป็นไรนะ นะเดี๋ยวผมขายออกถูกๆเอาอันนี้ผิวใหม่นี่ผมอาจจะขายเอาแค่หกร้อยห้าสิบ นะขายออกครึ่งราคา นะขายออกแค่หกร้อยห้าสิบนะเป็นผิวใหม่นะถ้าผิวเดิมแบบนี้ก็ประมาณพันสองถึงพันห้านะอันนี้ผิวไม่เดิมนะครับจมูกต่ำแล้วก็ผิวไม่เดิมด้วยเอาแค่หกร้อยห้าสิบ พระแท้สากลนะครับ แต่ว่าผิวทำใหม่ นะครับ อันนี้ยืนรวมใจ ยืนรวมใจหรือว่าเหรียญห้าแชะนะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าคนตั้งนะ ควรจะตั้งชื่อว่าห้านัดนะฮะ อันนี้ข่าวมันก็คือประสบการณ์ห้าแชะเนี่ยมันมาจากตอนปีสองห้าหกหนึ่งนะ มีพนักงานขับรถนะครับ เข้ามาทำงานใหม่นะครับ ในบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ นะ แล้วก็เขาให้ รุ่นพี่ที่ทำงานก่อนคนหนึ่งเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แต่ว่าคราวนี้ก็มีปากเสียงกันนะ พี่เลี้ยงก็คือตำหนิติติงไปในไลน์กลุ่มนะ ก็เลยเกิดการอับอาย นะ ก็เลยมีการดักซัดไปห้าโป้งนะครับ นะห้านัดนะครับ คือออกลั่นออกนะ แต่ไม่โดนระยะจ่อๆนะ แต่ว่า เขาก็มาตั้งว่าห้าแชะ จริงๆห้าแชะ มันก็เลยทำให้คนไม่รู้มาบอกว่าสับห้าครั้งแล้วไม่ลั่นนะฮะ ข่าวในช่อง YouTube ก็ยังมีอยู่นะนะ มันเพิ่งปีหกหนึ่งนี่เองที่ผ่านมานี่เอง นะฮะ อ่า นะ คือมันลั่นห้านัดนะครับ แต่ไม่โดนนะฮะ ไม่ใช่ว่าสับห้าแชะแล้วไม่ออกนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะหลวงปู่หลิวเห็นไหมถ้าเป็นเนื้อนวะเขาจะต่อโค้ดในซอกแขน นะฮะ เนี่ยครับ ในซอกแขนเนี่ยถ้าลงกล้องมันจะมีโค้ดอยู่ อันนี้คือเนื้อนวะ ถ้าทองแดงจะไม่มีนะอันนี้คือเนื้อนวะโลหะ นี่เพนสองหนึ่ง นะฮะ ที่เจ้าของเขาบอกว่าใครก็กลัวเสียวไม่กล้าซื้อ นะฮะ เพราะมันอยู่ในเลี่ยมนี้มา นี่ อยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้ แต่เขาเลี่ยมเอียงนะฮะ เราดูแล้วว่าเขาเลี่ยมเอียง เขาเลี่ยมขอบมันอมออกมาข้างนอก มันก็เลยเหมือนพระนะแหว่ง ไม่มีใครกล้าซื้อ อันนี้มันก็เป็นนี่แหละครับ มันก็เป็นความสามารถแล้วก็อันนี้ของเราด้วย เรากล้าเสี่ยงแล้วก็เรามั่นใจในสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับ นะอันนี้องค์ของน้องยุ่งนะ สวยและลุ้งเดิมด้วยนะ จริงๆฟอร์มนี้ต้อง สามพันห้า สามพันแปด นะ อันนี้น้องยุ่งซื้อแค่ สองพัน กว่าบาท นะ เพราะว่าต้องบอกว่าซื้อวัดใจนะครับ ซื้อวัดใจว่ามันจะแหว่งไหม ไม่แหว่งนะครับ แกะออกมาแล้วขอบเต็ม นะครับ ก็เป็นผลพลอยได้ของน้องมัน นะครับ อันนี้นะครับนะพระสยามเทวาธิราชพิมพ์เล็ก เนื้อทองแดงกะไหลทองเดิมๆนะครับ องค์นี้สวยมากนะ ปกติจะเปิดพันร้อยแล้วก็จบแปดเก้าร้อยนะนะ แต่องค์นี้ซื้อมาแค่หกเจ็ดร้อยก็น่าจะแบ่งปันไวๆได้ นี่นะครับพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับ ปีสามสี่ เนื้อทองแดงรมมันปูนะข้างหน้าเนี่ยนะเป็นแดงอมม่วงนะข้างหลังก็คือจะเป็นน้ำตาลอมม่วงเลย องค์นี้สวยนะครับสวย นะครับหลวงปู่ไตฮ่องกงพิมพ์ใหญ่นะครับ คนที่ถามมาแล้วไม่ทัน องค์นี้เลี่ยมกันน้ำเก็บผิวพร้อมแล้วเรียบร้อย นะครับ หลวงปู่ไตฮ่องกง นะครับ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญเนื้อเงินนะครับ อันนี้เนื้อเงินขาวจั๊วเลย คือขาวสว่างสวยเลยนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับสบายทองเนื้อเงิน สบายทองเนื้อเงินสภาพสวยนี่นะครับ อ่า นะครับยืนรวมใจเมื่อกี้หยิบไปแล้วนะพูดไปแล้ว นี่เจ้าตากที่ผมบอกนะเขาจะมีกล่องหลายแบบนะเพราะว่าเป็นพระพิธีใหญ่เขาจะแจกหวายหลายวาระนะครับหลายวาระแต่องค์นี้นี่ทีเด็ดเลยมันกล่องหายากไม่พอเขายังมีกระดาษแจ้กระดาษแก้วอ่ะกระดาษแก้วตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะนะครับก็คือยังยังพับเป็นใบโพชัวแจกอยู่เลยนะเป็นเกจิปลุกเสกแต่ว่าอันนี้มันยังต้องค่อยๆแงะเพราะว่ามันติดกันมันนานนะครับมันนานมันติดละเดี๋ยวผมค่อยๆใช้เวลาว่างแงะอันนี้คือคลาสสิกสุดๆกระดาษแผ่นนี้ผมผมเคลือบเก็บไว้ที่ร้านก็มีนะเพราะมันจะแสดงชื่อเกจิปลุกเสกทั้งหนึ่งร้อยแปดเกจิเลยในกระดาษใบเนี้ยอ่ามันจะมีชื่อเกจิทั้งหนึ่งร้อยแปดเกจิเลยแล้วกระดาษแผ่นนี้ตั้งแต่ปีสองห้าสองหนึ่งนะพี่ๆนะกระดาษแผ่นนี้ก็คือแบบสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปีแล้วอะนะครับอ่านี่นะครับทีเด็ดมากแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดพระชัยหลังช้างองค์นี้เป็นหลังสอกอนะฮะในบรรดาเนื้อฝาบาทเนื้อล่างๆเนี่ยสร้างเป็นหลักแสนองค์เนี่ยเนื้อเงินแค่พันองค์นะแค่หลักพันองค์นะนี่คือเนื้อเงินนะครับแล้วสภาพสวยมากนะครับพระชัยหลังช้างหลังสอกอเนื้อเงินนี่นะครับอ๋อนะสวยนะเป็นกล่องหนังสีขาวสวยมากนี่ครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นหลักหลายๆพันนะฮะหลายๆพันนะครับนี่นะเบื้องต้นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับโอเค